สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโน้ตของพลอย podcast ที่จะพาทุกคนดำดิ่งลงไปรู้จักกับโลกภายในของตัวเอง ตอนที่ 6 Episode 16 INTP และ ISTP in the Grip สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Series in the Grip นะคะ พลอยจะมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับ ISTP และ INTP เมื่อตกอยู่ในการควบคุมของฟังก์ชันด้อยค่ะ โดยธรรมชาติแล้วเมื่อ Type INTP และ ISTP ยังคงสมดุลอยู่ พวกเขามักโฟกัสไปที่คอนเซปต์ ประสบการณ์ และการไตร่ตรองสะท้อนคิด ISTP และ INTP มีแนวโน้มที่จะพยายามรักษาความเป็นกลางอย่างยิ่งยวด เข้าหาผู้คนและสถานการณ์ต่างๆในฐานะผู้สังเกตการณ์ที่ไม่ใช้ความรู้สึกร่วมค่ะ INTP และ ISTP รู้สึกสนุกกับการได้วิเคราะห์ตามเป้าประสงค์ มองว่าการวิพากษ์วิจารณ์และการไม่เห็นด้วยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ไม่ได้กระทบความรู้สึกส่วนตัว และต้อนรับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรง เพื่อช่วยให้ตัวเองบรรลุเป้าหมาย และมีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ โดยปกติแล้วความเครียดของมนุษย์มีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน คือ manageable stress serious stress และ extreme stress ค่ะ สำหรับ manageable stress นะคะ เป็นความเครียดแบบจัดการได้ เป็นความเครียดแบบที่ฟังก์ชันเด่นของเรายังคงรับมือได้ และยังสามารถเข้าถึงฟังก์ชันอีก 3 ตัวที่เหลือได้อยู่ กล่าวคือฟังก์ชันตัวที่ 2 ถึง 4 นั่นเอง 2. Serious stress หรือเครียดแบบจริงจัง เป็นความเครียดแบบที่เราเริ่มจัดการไม่ได้แล้ว เราจึงพยายามดึงฟังก์ชันเด่นมาใช้มากเกินไป และเริ่มไม่สามารถใช้ฟังก์ชันอีก 3 ตัวที่เหลือได้ ซึ่งในกรณีของ INTP และ ISTP พวกเขาจะดึงฟังก์ชัน introverted thinking ซึ่งเป็นฟังก์ชันเด่นของตนมาใช้มากกว่าปกติ ทำให้อาจดูเป็นคนที่แดกดันในการตัดสินใจของตัวเอง โดยไม่มีข้อมูลที่เพียงพอในการสนับสนุนข้อสรุปนั้นๆของตน เมื่อความเครียดเกิดขึ้นเป็นเวลานาน พวกเขามีแนวโน้มที่จะจิกกัดและทำตัวร้ายกาจเวลาที่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ในท้ายที่สุด พวกเขาจะเริ่มรู้สึกว่าการควบคุมสิ่งต่างๆเป็นเรื่องยาก พวกเขาจะทำสิ่งต่างๆช้าลง และไม่ชัดเจน และสามารถเสียสมาธิได้ง่ายค่ะ สำหรับ extreme stress หรือเครียดสุดขั้วนะคะ เป็นความเครียดที่เรารับมือไม่ไหวแล้ว ฟังก์ชันที่อยู่ในจิตสำนึกของเราอ่อนแรง ในขณะที่ฟังก์ชันที่อยู่ในจิตไร้สำนึกมีกำลังมากขึ้น ในท้ายที่สุดเมื่อความสามารถในการควบคุมฟังก์ชันหายไป ฟังก์ชันด้อย extroverted feeling จะปรากฏขึ้นมาแทนที่ค่ะ ลักษณะนิสัยที่บ่งบอกว่าพวกเขาตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย หรือ in the grip มีดังนี้ 1. Logic emphasized to an extreme หรือโฟกัสไปที่ตรรกะแบบสุดขั้วค่ะ สำหรับคนที่มีฟังก์ชัน introverted thinking เป็นฟังก์ชันเด่น และกำลังตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย extroverted feeling พวกเขาอาจยืนยันที่จะใช้หลักตรรกะที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก ใช้ความคิดแบบไม่มีประสิทธิภาพ เพราะติดกับดักในตรรกะของตัวเอง บางคนง่วนอยู่กับการพิสูจน์ความถูกต้องของมุมมองที่ตัวเองเห็น บางคนหมกมุ่นกับการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก แม้จะรู้ว่าแก้ไม่ได้ ก็จะยังดันทุรังแก้ไขอยู่อย่างนั้น นอกจากนี้พวกเขาอาจจะเริ่มหลงหลงลืมลืม วางของผิดที่ผิดทางจนทำของหาย และกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยมีระเบียบ ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 2. ลักษณะที่บ่งบอกว่าเขากำลังตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อยก็คือ hypersensitivity to relationships หรือการอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษกับเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ เมื่อตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย extroverted feeling INTP และ ISTP จะกลายเป็นคนที่อ่อนไหวมากเป็นพิเศษในเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้สึก พวกเขาจะพยายามเก็บซ่อนความกังวล เกี่ยวกับการได้เป็นที่รัก และเป็นที่ต้องการของตัวเองไว้มากกว่าเดิม ซึ่งสิ่งนี้จริงๆแล้วเป็นเหมือนความคิดนอกคอกที่พวกเขาซ่อนงำเอาไว้อยู่ก่อนแล้วนะคะ ในโหมดนี้พวกเขาจะตีความและมักเข้าใจผิดในสิ่งที่คนอื่นพูด รวมไปถึงสิ่งที่คนอื่นทำด้วย ทั้งๆที่ในบางครั้งคนเหล่านั้นอาจยังไม่ได้คิดอะไรเลย สิ่งนี้ทำให้พวกเขาเข้าใจว่ามันเป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงการไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ได้รับความชอบและกำลังถูกปฏิเสธ บางครั้งในเรื่องธรรมดาธรรมดา เช่น มีคนลืมทักเขาในตอนเช้าตอนที่เขาเข้าไปในออฟฟิศ พวกเขาก็อาจจะตีความว่านั่นเป็นหลักฐานที่แสนจะชัดเจน ว่าตัวเองไม่เป็นที่รักที่ชอบอีกต่อไป คนอื่นๆอาจมองไม่เห็นถึงความอ่อนไหวนี้ของ INTP และ ISTP เพราะพวกเขามักจะให้คำใบ้เกี่ยวกับความรู้สึกภายในของตัวเองเพียงเล็กน้อย ไม่ว่าจะผ่านการพูดหรือใช้ภาษาท่าทางค่ะ 3. Emotionalism แสดงอารมณ์ออกมา แบบไม่สามารถควบคุมได้ สำหรับ INTP และ ISTP ที่ตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชัน Extroverted Feeling พวกเขาอาจจะไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างการแสดงออกถึงค่านิยมของตัวเองแบบ Feeling ได้ เทียบกับการแสดงอารมณ์ต่างๆออกมา พวกเขาอาจเศร้าเสียใจและกล่าวหาคนอื่นว่าละเลยเขาโดยทึกทักไปเอง ด้านที่เป็น feeling ช่างเป็นประสบการณ์ที่ไม่คุ้นเคยสำหรับคนสองประเภทนี้ ทำให้พวกเขาอาจตกหล่มการสมเพชตัวเองและรู้สึกอ่อนไหวเป็นอย่างมาก บางคนรับรู้ความรู้สึกที่ตัวเองมีแล้วหงุดหงิดทนไม่ได้ เพราะรู้สึกเหมือนจมอยู่ในทะเลของความรู้สึก บางคนโทษคนอื่นว่าไม่ให้ความสำคัญและความรักกับตนที่มากพอ นอกจากนี้พวกเขายังมักจะรู้สึกว่าความรู้สึกของคนอื่นรอบตัวมีความรุนแรงมากขึ้นด้วย คล้ายๆเหมือนมันขยายโตขึ้นเรื่อยๆในสถานการณ์ที่ตัวเขาเองก็รับมือกับอารมณ์ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ การเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของตนเองเมื่อตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย อาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกกลัวตัวเอง หรือตั้งคำถามหรือข้อสงสัยว่าเราควรทำอย่างไรดี ก่อนอื่นเลย เราควรต้องทราบก่อนว่าอะไรคือปัจจัยที่ส่งผลให้เราตกลงไปอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย ซึ่งสำหรับ INTP และ ISTP มีอยู่หลักๆ 3 อย่างด้วยกันค่ะ คือ 1. การแสดงออกทางอารมณ์ที่เข้มข้น 2. การไม่รับรู้ถึงค่านิยมของฟังก์ชัน feeling และ 3. การไม่ให้ความสำคัญกับความต้องการพื้นที่ส่วนตัวค่ะ ข้อแรกนะคะ การแสดงอารมณ์ที่เข้มข้น การอยู่กับคนที่แสดงอารมณ์ออกมาอย่างเข้มข้น เป็นการกระตุ้นฟังก์ชันด้อยของคนประเภท introverted thinking โดยเฉพาะเมื่อคนอื่นมาใช้อารมณ์ในการวิพากษ์วิจารณ์ลักษณะนิสัยของเขา คนประเภท introverted thinking มีประสิทธิภาพมากที่สุด หากได้รับมือกับวิกฤตต่างๆ โดยยังสามารถรักษาระยะห่างและเป็นกลางได้ การมีอารมณ์มาเกี่ยวข้อง เป็นการขัดจังหวะ โฟลว์ในการทำงานของเขา จึงมักกระตุ้นฟังก์ชันด้อยให้ออกมาทำงานได้เช่นกันค่ะ 2. การไม่รับรู้ถึงค่านิยมต่างๆของฟังก์ชัน feeling INTP และ ISTP สามารถถูกผลักดันให้ไปถึงจุดที่เครียดสุดขั้วได้ เมื่อค่านิยมที่ตัวเองยึดถือ และความรู้สึกของพวกเขาไม่ได้รับการมองเห็นหรือเห็นพ้อง ยกตัวอย่างเช่น หากคนที่ตัวเองรักบ่นเรื่องราคาของของขวัญวันแต่งงาน ก่อนที่จะมองเห็นความตั้งใจของตน และกล่าวชมว่าพวกเขาชอบของขวัญชิ้นนั้นมากน้อยแค่ไหนค่ะ 3. การไม่ให้ความสำคัญกับความต้องการพื้นที่ส่วนตัว การไม่ใส่ใจในความต้องการความเงียบสงบและความสันโดษของ INTP และ ISTP สามารถกระตุ้นการทำงานของฟังก์ชันด้อยได้ มันทำให้พวกเขารู้สึกว่าถูกลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งทำให้อดใช้อารมณ์ในการตอบสนองกับสิ่งนี้ได้ยากค่ะ การรู้เท่าทันตัวกระตุ้นฟังก์ชันด้อย ช่วยให้เราเข้าใจและรับรู้ความเป็นไปของโลกภายในของตัวเอง ว่าทำไมตนเองมีพฤติกรรมที่แปลกออกไป อย่างไรก็ตาม ฟังก์ชันด้อยไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายและต้องป้องกันนะคะ มันเป็นการทำงานของจิตที่ช่วยให้เราเติบโตและมีความสมดุลมากขึ้น ในกรณีที่ฟังก์ชันด้อยลุกขึ้นมาทำงาน พลอยคิดว่าเราไม่ควรต่อต้าน แต่ควรที่จะเรียนรู้วิธีการอยู่กับมัน เท่าทันตัวเองว่ากำลังเกิดสิ่งใดขึ้นกับเรา และคอยดูแลตัวเองมากกว่า วิธีการดูแลตัวเองเมื่อเกิดความเครียดหรือตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อยสำหรับคนประเภท ISTP และ INTP มีดังนี้ค่ะ 1. ให้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองคนเดียวเพื่อฟื้นฟูพลังงาน การมีคนเข้าใจถึงความต้องการพื้นที่ส่วนตัวทั้งในเชิงกายภาพและจิตวิทยาก็สามารถช่วยได้ค่ะ 2. รับมือกับความกลัวภายในตัวเอง 3. เลือกพฤติกรรมชั่วคราวที่จะเอาออกมาใช้ในการตอบสนองความต้องการของคนอื่น 4. ถอนตัวออกมาจากสถานการณ์ หากรู้สึกว่ามันท่วมท้นมากเกินไป 5. ทำให้คนอื่นรับรู้และเข้าใจว่าตนเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดมากจริงๆ 6. ลดหน้าที่ความรับผิดชอบลง และ 7. หลีกเลี่ยงคนที่คอยถามเราว่าเรารู้สึกอย่างไรเมื่อเรายังไม่พร้อมนะคะ เมื่อผ่านช่วงที่ตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อยไปแล้ว ในแต่ละครั้งเราจะได้การเติบโตบางอย่างกลับมาเสมอ สำหรับ INTP และ ISTP สิ่งที่พวกเขาจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ in the grip คือ 1. การยอมรับในสิ่งที่ไม่เป็นไปตามตรรกะ 2. การรับรู้ถึงความอ่อนแอของตนเอง และ 3. ความสามารถในการแสดงออกทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งขึ้นค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่แวะเข้ามาฟัง podcast ของพลอยสำหรับคนที่สนใจ MBTI และโลกภายในของตัวเอง ติดตามรับชมรับฟังได้ที่ 1. YouTube Channel ของพลอย ชื่อ Caduceus Caduceus พิมพ์คำว่าสมุดโน้ตของพลอยก็ได้ค่ะ จะเจอ Channel Caduceus 2. Facebook Page ของพลอย ชื่อ Self Journey นักท่องโลกภายใน SELF JOURNEY Self Journey นะคะ ถ้าใครชอบข้อมูลที่พลอยนำมาแชร์ ฝากกดไลค์ กด subscribe และกด follow ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะ